สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มาชมบรรยากาศตลาด ขายข้าวแกงนะครับ ของร้านแม่แดงตลาดไทเจ้าเก่าจ้านะครับนี่ครับแม่แดงกำลัง ทอดมะเขือยาวใส่ไข่ครับผม มะเขือยาวชุบไข่ทอดน้ำมันร้อนๆนี่ครับ ว้าว โอ้โห โอ้ร้อนจริงเนี่ย ลงมาทีเดียวสุกเลยครับผม สวยสดงดงาม นี่แหละแม่แดงเจ้าเก่าย้อมผมสีสีอะไรนะแม่สีม่วงอ่ะสีม่วง <laughs> ย้อมผมสีม่วงแม่แดงตลาดไทนี่เป็นนี่ครับ ชะอมชุบไข่ทอดจ้า เมนูวันนี้นะครับ signature เลยครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นี่พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมบรรยากาศนี่ ร้านข้าวแกงแม่แดงตลาดไทจ้าเจ้าเก่าเด้อนะครับ ชะอมชุบไข่ทอดหอมๆนี่ น่ารับประทานมากเลยครับ น้ำมันน้อยๆน้ำมันแห้งๆ สวยสดงดงามน่ารับประทานมากเมนูวันนี้เมนูพิเศษ ทุกวันอังคาร น้ำพริกกะปิ ชะอมชุบไข่ทอดมะเขือยาวชุบไข่ทอดนี่ว้าว เป็นไงน่ารับประทานไหมครับสุดยอดมากเลย เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยครับผมครับ นี่ครับมะเขือยาวชุบไข่ทอดเป็นไงโอ้โห โอ้โหน่ารับประทานมากดูครับ ลงไปทีเดียวครับเนี่ย เหลืองหอมเลย ทานกับน้ำพริกกะปินี่เข้ากันมากนะครับมะเขือยาวชุบไข่ทอด ชมชุบไข่ทอดนี่สุดยอดมาก ครับ เมนู signature ทุกวันอังคารนะครับเมนูน้ำพริกกะปิเมนูพิเศษครับผม รับประกันความอร่อยโดยแม่แดงเจ้าเก่านี่ หาตลาดไทมากว่าสามสิบปีแล้วครับ ขวัญใจรถเข็นครับให้ข้าวเยอะกับเยอะ สุดยอดครับผมนี่ครับ สวยสดงดงาม สวัสดีครับป๋า ป๋ารูปหล่อ นี่เป็นต้มจืดเต้าหู้ครับผมเต้าหู้หมูเด้งนะครับเต้าหู้หมูเด้ง อันนี้จะเป็น แกงเขียวหวานจ้านะครับแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย นี่เป็นต้มยำครับผม ต้มยำปลานิลนะครับอันนี้หมูจะทำหมูหมูกรอบ เป็น อาหารตามสั่งตอนกลางวันนะครับ หมูกรอบสวยๆนี่เห็นปะ หมูกรอบ ต้มยำปลานิลนะครับแซ่บๆต้มจืดเต้าหู้หมูเด้งนะครับเนี่ยผักกาดขาว นี่แกงครับผมแกง แกงลูกชิ้นปลากายใช่ป่ะ ลูกชิ้นปลากายน่ารับประทานมากเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย นี่ครับเป็นชุดครับผมนี่ครับ ชุดละกี่บาทมาปราง นมมาปรางหกหกสิบบาทรวมน้ำพริกนี่ครับน่ารับประทานมาก ไม่แพงนะครับหกสิบบาทรวมน้ำพริกด้วยครับผมครับ ต้องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาทานข้าวแกงนะครับร้านแม่แดงเจ้าเก่า วันนี้เป็นเมนู signature นะครับ เมนูพิเศษทุกวันอังคารนะครับวันอังคารเราก็จะได้ทานน้ำพริกกะปิ นะครับแล้วก็ชะอมชุบไข่ทอดมะเขือยาวชุบไข่ทอดนะครับ ขายดีมากครับผมนี่ครับบรรยากาศ ร้านข้าวแกงแม่แดงโดยน้องปอยนี่เสียเตี้ยครับผมครับ มีน้ำด้วยนะครับน้ำก็มีครับผมนี่ครับน้ำอัญชันน้ำกระเจี๊ยบน้ำ ใบบัวบกนะครับ ชาเขียวครับผมนะครับนี่ชาเขียว ชาเขียวโอเลี้ยงนะครับ กระเจี๊ยบกาแฟมีครบครับน้ำก็มี ขนมก็มาครับผมนี่ครับ น้ำก็มีขนมก็มา เยอะแยะมากมายครับผมนี่ครับ นี่เป็นหัวหมูยำจ้านะครับผมนี่ครับเมนูวันนี้หัวหมูยำครับ อันนี้เป็นผัดนะครับนี่ผัดวุ้นเส้น นี่เป็นผัดดอกคะน้านี่เลย signature ของวันนี้น้ำพริกกะปิครับผม รับประกันความอร่อยโดยแม่แดงเจ้าเก่าครับ ทานกับปลาทูครับผมนี่ปลาทู ปลาทูนั่งงอคอหักครับผมปลาทูปลาทูมันแม่กลอง นี่เป็นต้มยำปลานิลครับผมนะครับ นี่ผัดพริกถั่ว หมูกรอบผัดพริกถั่ว นี่เป็นปลาดุกปลาดุกสดผัดพริกนะครับนี่เป็นหมูป่าครับผมผัดเผ็ดหมูป่า นี่เป็นผัดเผ็ดไก่ครับผม แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย ผัดหน่อไม้นะครับ ต้มจืด ผัดกะเพราไก่ สุดยอดเมนูครับผมนี่เป็นหมูกรอบครับผม อันนี้เป็น ทอดมันครับผมทอดมันปลากราย นี่ห่อหมกครับผมห่อหมกปลาช่อนใบยอครับผม ห่อหมกปลาช่อนใบยอนี่กุนเชียงนะครับ เยอะแยะมากมายครับเมนู ทุกวันอังคารครับผมร้านข้าวแกงแม่แดง ตลาดไทยเจ้าเก่านี่ครับ ต้มยำปลานิลแซ่บๆนี่ ข้าวสวยร้อนๆนี่ครับผม ข้าวสวยร้อนๆครับผมนี่ครับ
โอ้พี่อ้วนเดี๋ยวมาถ่ายอันนี้
ลูกชายลูกชายไม่มาเลยวันนี้
นี่ ไม่มาจ้ะ
อืม เยอะแยะมากมายครับผมนะครับเมนูข้าวแกงร้านแม่แดงตลาดไทเจ้าเก่าอร่อยทุกอย่างครับผมรับประกันความอร่อย โดยน้องแอดอ้วนมาลีครับผมนะครับน้องแอดประสงค์นนแก้วครับผม สวยสดงดงามวันนี้รับประทานน่ารับประทานมาก ไข่ชะอมชุบไข่ทอดมะเขือยาวชุบไข่ทอดทานกับน้ำพริกกะปิ ปลาทูมันนะงอคอหักปลาทูมันแม่กลองครับผมนี่ครับ เห็นแล้วน้ำลายไหลครับผมนะครับ จัดให้หนึ่งชุดครับผม นี่ครับ กระทะใหญ่ๆ มะเขือยาวชุบไข่ทอด ชะอมชุบไข่ทอดนี่น้ำมันน้อยๆครับน้ำมันแห้งๆเลยนี่ น่ารับประทานมาก ครับ ที่ใส่ไข่เข้าไป คนครับผมนี่คนนะ รับประกันความอร่อยโดยแม่แดงเจ้าเก่าครับนี่ ป๋ามาไงเนี่ยครับแม่
นี่ไง
ไม่เห็นป๋ามาตั้งนานละ
อยู่ในรถ
อ๋อเหรอ
ไปอยู่ในบ้าน
อ๋อเหรอ ป๋าไม่เจอกันนานทำไมหล่อจังป๋า <laughs> อร่อยจริงเหรอป๋า พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่ ชอบรับประทานข้าวแกงนะครับน้ำพริกกะปิก็ขอเชิญได้ครับที่ตลาดไทนะครับผมใครอยู่ใกล้ๆตลาดไทก็ขอเชิญ แวะมาอุดหนุนนะครับข้าวแกงแม่แดงเจ้าเก่านะครับน้องปอยเสียเตี้ยครับผมเนี่ยครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์มากดแชร์มากดกระดิ่งมากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับใหม่พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ